สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่รักในงานเกษตรรักในงานอาชีพ รักในการท่องเที่ยวนะครับ ส่วนใหญ่ ทางเราจะออกทางงานเกษตรจะบ่อยกว่านะครับ พอถึงเวลาเดือนสองเดือนเราต้องค่อย ออกเที่ยวครับประมาณนั้นครับ วันนี้พามาดู นี่ครับ ต้นผักหวาน เดิมที อันนี้เป็น จะรกสักหน่อยนิดนึงครับไม่ได้กวาดใบไม้ ไว้สำหรับทำนั่งคุยกันนั่ง ดื่ม นั่งทานอาหารแล้วก็นอนเล่นประมาณนี้ครับแต่มาสร้างที่หลัง โดยที่ปลูกผักหวานตรงนี้ก่อนครับก็เลยดูเหมือนอืมเบียดบังเขาหรือเปล่าเขาก็พยายามรีบโตขึ้น ให้พ้นหลังคาครับ อันนี้ภาษาอีสานเขาเรียกผด ผดก็คือ ภาษากลางผมก็ว่า ช่อเขานะครับกำลังจะกลายเป็นเมล็ดประมาณนี้ครับ บางต้นเกิดแบบนี้ก็จริงครับ แต่ไม่เกิดเมล็ดก็มีนะครับเขาจะฝ่อไปเฉยนะครับ เด็ดกินได้เลยนะครับเพื่อนๆจำไว้ต้นไหนเขาให้ลูกครับต้นนี้ให้ลูกตลอดนะครับ กับ ด้านหลังผมนี่ครับ นี่ครับเป็นเม็ดแล้วนะครับ โทษนะครับ เป็นเม็ดน้อยๆแล้วนะครับเป็น นี่ครับใหญ่กว่าหัวฝีขีดแล้วนะครับ คือสองต้นนี้ให้ลูกครับ กับเยื้องๆเดี๋ยวจะไปถ่ายดูนะครับ โน่นนะครับ จะเป็นสวนผักหวานกับสวนมะนาวนะครับ พื้นที่สี่สิบตารางวานะครับเพื่อนๆ สี่สิบตารางวาพามาดูผดผักหวานเดี๋ยวเวลาลูกใหญ่จะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูกันอีกนะครับ เยอะมากนะครับ ปีที่ผ่านมาได้ ไม่ต่ำกว่า สองสามพันเมล็ดนะครับปีนี้คิดว่าน่าจะเยอะกว่านั้นเพราะว่าเราไม่กวนเขาเลยนะครับ เราไม่เด็ดยอดไม่เด็ดไรแล้วครับปล่อยเขาเลยนะครับ ไม่ นิดนึงนะครับเพื่อนๆ ต้นนี้มีนะครับ ภาษาอีสานคือผดแต่ เด็ดทานเด็ดกินได้เลยนะครับ เขาไม่ให้ลูกนะครับ นี่ครับ แล้วผมรู้สึกว่าห่างไปหน่อยโดยที่ว่าผมไม่ค่อยได้เด็ดยอดเขานะครับ ยอดก็จะไม่สวยนะเด็ดบ่อยๆเขาจะแตกตลอดนะครับเพื่อนๆ มีเวียนหัวนะครับไปเรื่อยๆครับ ต้นนี้ก็ไม่ให้ลูกนะครับ ที่มาให้ลูกอยู่ประมาณนู่นนี่ครับ ตัวอย่างเลยนะครับ เท่าปลายนิ้วก้อยแล้วนะครับ แต่ต้นนี้ต้นเขาไม่ใหญ่ ก็ให้ลูกพอประมาณนะครับ ผดผักหวาน ภาษา ภาษาอีสานนะครับ แถวภาคกลางผมจะเอิ้นอะไรเอ่ย ผมจะเรียกอะไรเอ่ย ผมจะเรียกว่าช่อผักหวานกันแล้วกันครับ อันนี้เหมือนให้น้อย ผมให้น้ำน้อยไปหน่อยนะครับ อันนี้มันคล้ายๆยอด พันใบแหลมนะครับ สมัยก่อนเราไม่ค่อยได้เลือกพันธุ์นะครับ ต้นนี้คาดว่าไม่เกิดนะครับ นี่ครับมะปรางขนุนครับ พื้นที่ตรงนี้ สี่สิบ ตารางวาครับ หกสิบ ตารางวาคือสร้างบ้าน สี่สิบ ตารางวาคือ ปลูก ผักหวาน ปลูกมะนาว ปลูกมะปรางขนุนครับ พอได้กินได้ทานนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวลูกเขาใหญ่จะมาอัปเดตให้ดูกันใหม่นะครับ นี่รอยกระรอกเอามะปรางมาทานมากินนะครับ ต้นนี้ครับหวานอยู่นะครับเพื่อนๆ ฝากกดติดตามกันด้วยครับ คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ เมล็ดผักหวานอ่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ